สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาพ้อกับแม่เพ็ญอีกแล้วเนาะค่ะเนาะแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ มื้อนี้พาเพื่อนๆ ตามมาอีกแล้วนะคะ งานทำแปลงของคุณพ่อเนาะค่ะมื้อนี้ เป็นมื้อที่3หรอแม่นบ่พ่อ มื้อที่3เนาะค่ะนอกจากที่ขุดหลุมฝังเสานะคะ ขุดหลุมฝังเสาแล้วก็มื้อวานนี่มา ออกเหล็กนะคะออกเหล็กเชื่อมเหล็กให้เป็นโครงสร้างโครงหลังนะคะของแปลงเนาะค่ะ เราก็จะมาปูผานะคะออกเหล็กแล้วเรียบร้อยได้แบบได้โครงแล้ว เราก็จะมา ปูผาสแลนนะคะเพื่อที่จะได้ร่องดินเนาะค่ะเพราะเราจะเอาดินขึ้นในแปลงเนาะค่ะ
ปูกระเบื้องก่อน
ใส่กระเบื้องนะคะออกเหล็กแล้วใส่กระเบื้องในพื้นนะคะ แม่เพ็ญลืมบอกว่ามีกระเบื้องรองพื้นอยู่เนาะค่ะกระเบื้องรองพื้น ผ้าสแลมแล้วก็ปูทับกระเบื้องอีกรอบนึงนะคะเราก็จะ เย็บขอบนะคะใส่ cable tie นะคะ สั่งมาจากเพจเนาะค่ะ เหมือนจะสั่นไปบ่พ่อแน่นบ่
เนื้อมันเหนียว
สั่นบ่
เนาะ
เหนียวดีบ่
เหนียว
เหนียวอยู่เพิ่นว่าตกห่อเท่าใดพ่อ
200
200ได้จักห่อหน่อยบัดนี้
พันโถ
พันโต พันโต200ค่ะเพื่อนๆ FC ค่ะก็ถือว่าบ่แพงดอกเนาะค่ะเนาะ ถือว่าคุ้มค่าอยู่เงิน200ได้ 1,000 โตก็ตกโตละบ่จักบาทดอกเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะเย็บแบบทีๆเลยนะคะเย็บแบบทีๆเพื่อเขาตรึง ผ้าสแลนของเฮานะคะ ก็จะใส่หลายโตบ่พอแถวหนึ่ง200
ไปทีดิ
อ๋อใส่ทีคืบละคืบเลยบ่
10 เส้น
เอาคือใส่ทีแห้งแท้10 เส้นตัวหนึ่งพะนาวา
ทีว่าได้
<coughs> เพื่อเขารับน้ำหนักบ่ไหวเนาะค่ะเขาต้อง ยึดให้เขาทีไว้นะคะ <coughs> ความยาวอยู่ที่24 เมตรเนาะค่ะ24 เมตร ดินนี่สิปรุงก่อนจังจะเอาขึ้นเด้อค่ะ สิปรุงดินใจปุ๋ยก่อนแล้วก็สิตักขึ้นนะคะก็ใส่เวลา ประมาณหนึ่งอยู่นะคะใส่เวลาอีกเป็นมือเลยนะคะ ใส่เวลาอีกประมาณ2 มือนะคะตีไปอีก2 มือแต่ละแปลงนี่อยู่ที่ตีไปเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะ แต่ละแปลง ตีไปเกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ กว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้นะคะ มันก็หลายขั้นตอนนะคะกับ เคลียร์พื้นที่อยู่มือหนึ่งมา ขุดเสา ขุดหลุมฝังเสาอยู่อีกมือหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเทพื้น เทฐาน เสาของเฮาเนาะค่ะแต่ละต้นทั้งหมดมี36ต้นนะคะ36ต้น ก็ หลายพอสมควรเพราะว่าเฮาเฮ็ดทีประมาณหนึ่งเพื่อความแข็งแรงมั่นคงถาวรอันใส่นานๆเนาะค่ะเนาะใส่ตลอดไปนะคะ ฮะ เสาต้นหนึ่งห่างกันเมตร 20 เซนพะนะถือว่าทีอยู่ดอกค่ะ <coughs> ก็ พอเฮาปรุงดินแล้วเฮาก็จะเอาขึ้นแปลงนะคะเอาขึ้นแปลง ก็พร้อมปลูกได้นะคะเพราะว่าปุ๋ยเฮาก็หมักไว้แล้วเนาะค่ะปุ๋ยเฮาหมักในกองไว้แล้วเป็นเดือนนะคะเดือนกว่าแล้ว บ่ต้องรอนะคะคือใส่ดินแล้วก็สามารถปลูกได้เลยแต่ว่าก็ต้องรอคือเก่าเพราะว่าแม่เพ็ญยังเพาะเบี้ยผักบ่ทันใหญ่เนาะค่ะ เบี้ยผักแม่เพ็ญยังบ่ทันได้ใหญ่ดีนะคะ ยังรออีกก็เพราะว่า ต้องบ่ทันได้มีเบี้ยผักเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ว่าสิปลูกสลัดนะคะว่าสิปลูกสลัดทั้งแปลงเลย ปลูกสลัดให้ครบอันทั้งแปลงนะคะ แต่ละแปลงแม่เพ็ญก็บ่ได้เน้นว่าจะปลูกอย่างเดียวทั้งหมดนะคะแม่เพ็ญก็ส่วนมากก็จะ ปลูกผสมผสานนะคะปลูกผสมผสานคือ เอาหลายๆอย่างสัก 2-3 อย่างมาปลูกในแปลงเดียวก็ถือว่าได้เนาะค่ะ จังกวางตุ้งผักกาดขาวสลัดจังสิแม่เพ็ญก็ปลูกแซมกันได้นะคะปลูกสลับกันได้ หลายๆอย่างเพราะว่าเวลาเฮาเก็บกู้นะคะเฮาจะเลือกพืชที่อายุ ไล่เลี่ยกันนะคะอายุประมาณใกล้ๆเคียงกันเวลาเฮาถอนนะคะเฮาก็จะได้ ถอนใกล้เคียงกันแล้วก็ได้ทำความสะอาดแปลง ตีแปลงใหม่พักแปลงนะคะไถ เกาออกแล้วก็พักแปลงให้ตากดินนะคะ ตากดินให้ดินเขา ฆ่าเชื้อโรคจักหน่อยเฮาก็จังจะมาปลูกอีกรอบใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกอีกรอบใหม่ เฮาก็สามารถหมุนเวียนปลูกได้ทั้งปีนะคะ หมุนเวียนปลูกได้ทั้งปี จังแปลงที่หนึ่งก็ปลูกไปแล้วนะคะดูข้างๆกันนี่ นี่ค่ะหมุนเวียนปลูกได้ทั้งปีแล้วแปลงที่สองอยู่ขวามือของแม่เพ็ญนะคะนี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ ยาวไปคือกันยาวเสมอกันไปเลยเนาะค่ะตัวนี้ว่าท่านปลูกนะคะ ตัวนี้ว่าท่านปลูกน่าจะได้ใกล้ปลูกแล้วค่ะเพราะว่าเพาะ ผักกาดขาวเบาไว้กับกวางตุ้งเนาะค่ะ สิได้ปลูกไว้ๆนี่แหละค่ะเพชรแปลงนี้แล้วก็จะปลูกแปลงนั้นต่อเลยนะคะ เฮาก็จะพยายามให้พื้นที่เฮาทุกพื้นที่ มีพืชเนาะค่ะ คุณพ่อไปเปิดน้ำ หดผัก ช่วยความร้อนนะคะ ช่วยความร้อน เพราะว่าอากาศร้อนแห้งมื้อนี้แดดทั้งวันเลยนะคะ หลังจากที่ฝนตก เศร้าไปแล้ว บ่ตกอยู่2มื้อแล้วเนาะค่ะมื้อนี้รู้สึกว่าแดดออก มื้อนี้มื้อที่3ที่ฝนบ่ตกนะคะ แดดออกมากอะ ผักหน่อยก็สิร้อนแน่นะคะก็สิร้อน เฮาก็จะรดบ่โดนนะคะ รดแบบ พ่อเขา ซุ่มๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ซุ่มๆจักหน่อยก็สิให้เขามีความ สดชื่นจักหน่อยเพราะว่ามันร้อนนะคะร้อนแห้งอากาศแดดตั้งแต่เช้าฮอดจนปานนี้มันบ่ทันเซาแดดเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ หลายๆคนก็อยากรู้ว่าเฮ็ดเบิดหลายบ่ค่ะแต่ละแปลงนะคะ สำหรับของแม่เพ็ญนี่ก็สิอยู่ที่คุณพ่อเฉลี่ยเบิ่งแล้วก็สิอยู่ประมาณ 7,000 นะคะต่อแปลงนะคะ 3 7 21พุ่นเด้ค่ะ 20,000 ปลายละเด้นี่3แปลงนี่นะคะ คือ เสา ปูนก็ต้องเทซื้อเหล็ก คือปูนซื้อหินทรายมาประกอบเองนะคะเสานี่เขาเทเองเนาะค่ะ เทเสาเอง เป็นเสารอกลมๆนะคะ เขาใส่ท่อ PVC เป็นพิมพ์แบบนะคะ ท่อ4 นิ้วเป็นแบบพิมพ์เขาก็เทเอานะคะ ถ้าซื้อเพิ่นก็น่าจะหลายบาทเนาะค่ะแล้วก็ บ่ได้ตามสเปคที่เขาต้องการนะคะเขาก็คือ ต้องมาเทเอาเองนะคะ แล้วก็มาบวกค่าแรงแน่นะคะในการเชื่อมก็ต้องจ้างค่าแรงนะคะมือละ300นะคะ ก็เฮ็ดอยู่มือเดียวนะคะ300 2คนก็700นะคะแต่ละแปลงละแปลงในค่าเชื่อมแปลงละ700นะคะกระเบื้องก็ใส่อยู่ที่50แผ่น40กว่าแผ่นนะคะ48แผ่น แผ่นละ35บาทนะคะ บ่ได้เอาหนาแห้งนะคะเอาตัวร่องหนานะคะ ร่องจากหนามานะคะก็เอามาใส่นะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อก็เปิดน้ำคลายความร้อนให้น้องผัก นี่แหละค่ะ ก็บวกทั้งค่าแรงทั้งเบิดทั้งมวลทั้งอุปกรณ์ต่างๆนี่แม่เพ็ญก็สิอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะคะ ค่าแรงซอยคุณพ่อก็มือละ300นะคะ จ้างน้องเพิ่นมาซอยเนาะค่ะ นี่ แต่ละแปลงแต่ละแปลงพ่อใส่เคเบิลไทเรียบร้อยเฮาก็จะมา เอาดินใส่นะคะดินอยู่ใส่ดินใต้แปลงนะคะเฮาเคลียร์ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ดินใต้แปลงนะคะเอาออกมาไว้อยู่ตรงขางนี่เนาะค่ะตรงขางแปลงนี่เป็นกองดินนะคะกวาดออกจากแปลงเก่าเนาะค่ะแปลงเก่าแม่เพ็ญก็สิเป็นแปลงติดดินนะคะ แปลงดินเก่าเฮาก็สิ ติดดินนั่นแหละนะคะติดดิน เบิ่งเสาเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งเสาเป็นแนวไปเลยเห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ นี่36ต้นนะคะ พอเฮากวาดดินออกมาไว้ตรงนี้แล้วปึ๊บเฮาก็จะมา ปรุงซะก่อนนะคะ เอาปุ๋ยใส่ ย่งไปเทียละน้อยพรวนเกาออกมาขูดออกมาเคลียร์ออกมาเทียละน้อยนะคะ พอ ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยเฮาก็จังตักขึ้นนะคะ แม่เพ็ญก็สิใส่ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ เบิ่งดินเนาะค่ะเบิ่งดินก็ ดิน2ส่วนใส่ปุ๋ยส่วนหนึ่งนะคะ บ่ได้ใส่หลายเครื่องต่อเครื่องดอกนะคะ ก็สิผสมไปแล้วก็ เอาขึ้นเทิงแปลงเลยนะคะนี่เอาขึ้นมาเทิงนี้แล้วเฮาก็จะ เดินสายน้ำนะคะ สายน้ำนี่ก็จะทำแบบนี้เลยนะคะนี่ตรงขอบร่องนี้นะคะขอบร่องนี่เป็นสาย PE นะคะแล้วก็ เสียบปลั๊ก ต่อหัว สปริงเกอร์ใส่เม็ดละตัวนะคะเม็ดละตัวละตัวเพื่อความ balance ของน้ำที่จะให้นะไอถึงทั่วถึงแปลงของเฮาเนาะค่ะ แปลงนี้ก็มีความกว้างอยู่ที่เมตร 20นะคะ เฮาก็จะเฮ็ดระบบน้ำนะคะเฮ็ดระบบน้ำ เสียบปลั๊กไว้กลางแปลงเลยนะคะ แล้วแปลงนี้ก็ต้องมาปรับปรุงส่วนข้างบนนะคะส่วนข้างบนนี่ยังบ่ทันได้ปรับปรุงเนาะค่ะ คือสิต้องเฮ็ด น้ำคลายความร้อนให้น้องเอามาแต่ข้างบนนะคะ ใส่มาแต่ข้างบนเลย เพราะว่า ต้องให้เขาลงมาสิไกลๆจักหน่อยให้โมเลกุลน้ำมันแตกหน่อยๆเนาะค่ะ ให้โมเลกุลน้ำเล็กๆแตกออกมา ผักเฮาก็สิได้เย็นนะคะ หดในแปลงเลยแบบนี้ก็บ่ถือว่า บ่มีความสมดุลปานใดนะคะถือว่าบ่ เหมาะปานใดเนาะค่ะแต่ก็จำเป็นก็ต้องหดก่อนเพราะว่าน้องเขาฮ้อน นะคะน้องฮ้อน แดดฮ้อนๆจังซี่นี้ ก็น่าจะได้หดอีกจักรอบนึงนะคะ จักชั่วโมง2ชั่วโมงหดทีนึงเนาะค่ะเพื่อให้น้องเขาบ่ฮ้อนจนเกินไปนะคะ หดเทียละน้อยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ พอเฮาเดินสายน้ำแล้วๆเนาะค่ะเฮาก็จะมา เสียบตามแนวร่องตามแนวให้เขา balance กันเฮาก็สิร่องน้ำนะคะร่องน้ำว่า น้ำติดตกถึงกันบ่มีหม่องใดว่างมีหม่องใดบ่ถึงบ่ balance กันบ่เฮาก็สิมายับหลักใส่กันนะคะ ยับหลักยับ เคลื่อนหลักยับหากันเนาะค่ะ ให้ทุกพื้นที่ในแปลงของเฮาชุ่มฉ่ำ พร้อมกันนะคะ เพื่อ ผลผลิตของเฮาจะได้ สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเฮาได้ผลผลิตดีเฮามีผลผลิตตอบแทน เต็มเป้าหมายเฮาก็จะได้เก็บทุนได้คืนเร็วนะคะเก็บทุนเนาะค่ะเพราะว่าทุกอย่างเป็นต้นทุนเนาะค่ะมีต้นทุนทั้งหมดทั้งมวล บอกว่า เฮ็ดแบบ เก็บกินนานนะคะเก็บกินนานคือปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะเพราะว่าหน้าฝนแม่เพ็ญก็ปลูกได้เนาะค่ะหน้าฝนก็ปลูกได้บ่ต้องย่านว่าฝนสิท่วมนะฝนสิตกนะคะเฮามุงหลังคาโดยพลาสติกเนาะค่ะ มุงหลังคาโดยพลาสติก ก็ถือว่า คงจะตอบโจทย์ให้เฮา ภายในเวลาอันบ่นานนะคะภายในเวลาอันบ่นานจนเกินไปเนาะค่ะ คุ้มค่านะคะเพื่อนๆค่ะคุ้มค่า นี่ค่ะเป็นผักที่ ไร้สารเคมี 100% นะคะแม่เพ็ญก็ได้ รับการสนับสนุน จาก มหาลัยราชภัฏนะคะคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์จากท่านดร.อุทิศท่าหอมเนาะค่ะเพิ่นได้นำโครงการมา แล้วมูลนิธิสุทธิรัตน์ยุวิทยานะคะเพิ่นก็ได้ มีงบประมาณมาสนับสนุนเกษตรกรเนาะค่ะ ให้ได้งบ ให้ได้ทุนมาเสริม มาสร้างมาพัฒนาให้เป็นแบบเป็นอย่างนะคะให้เป็นแบบเป็นอย่างของ หมู่คนรุ่นหลังเพื่อที่จะสนใจเหตุการณ์เกษตรอินทรีย์เนาะค่ะ กับแปลงของแม่เพ็ญก็เป็นแปลงศูนย์เรียนรู้นะคะท่านใดที่สนใจหน่วยงานใดที่สนใจอยากเรียนรู้ก็เข้ามาได้นะคะเขา ติดต่อเข้ามาได้มาชมมาหยังใดเนาะค่ะมาเบิงมาศึกษาเบิงงานใดเนาะค่ะ ในอยู่นี่ก็จะมีฐานปุ๋ยนะคะฐานปุ๋ยฐานน้ำหมักฐานปรุงดินปลูก ฐานปลูกอหยังหลายๆอย่างอยู่ค่ะปลูกพืชก็หลากหลายชนิดนะคะมีหลายชนิดอยู่ ที่เฮาปลูกกันนะคะก็บ่ได้ปลูกแบบเชิงเดียวเนาะค่ะผสมประสานไป การเพาะเมล็ดอหยังต่างๆเนาะค่ะ ก็แม่เพ็ญภาคภูมิใจนะคะที่ มูลนิธิเพิ่นสนับสนุนนะคะ เฮาก็ตั้งใจนะคะแม่เพ็ญก็สิ ตั้งใจเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะเฮ็ดให้ดีที่สุด ในการกระทำเนาะค่ะ ก็จะพยายามพัฒนาเจ้าของในส่วนที่บกพร่องเนาะค่ะอันใดมันขาดตกบกพร่องเราก็จะเอามาเสริมมาเติมพัฒนาขึ้นให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้เกษตรกรรุ่นหลัง หรือรุ่นลูกๆหลานๆต่อไปมาเบิ่งงานมาศึกษา นะคะในแนวทางการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์มันเฮ็ดยากบ่มันเฮ็ดได้จังใดคือว่าเป็นอินทรีย์อิหยังต่างๆเนาะค่ะ ก็ เฮ็ดไว้เพื่อรองรับ ผู้มาเบิงนะคะ นักศึกษาต่างๆ คณะ หน่วยงานต่างๆ ที่อยากเห็นอยากเบิงเนาะค่ะก็เข้ามาได้นะคะ เข้ามาติดต่อในฟาร์มของแม่เพ็ญได้หรือว่าสิติดต่อไปทางคณะมนุษยศาสตร์ มหาลัยราชภัฏ คณะมนุษยศาสตร์คณะพัฒนาสังคมอหย่างจังสันเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็บอกเว้าบ่ถือดีดอกนะคะ อันเป็นคนบ่มีความรู้เนาะค่ะ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ของท่านอาจารย์อุทิศทาหอมเนาะค่ะติดต่อไปหาเพิ่นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะแม่เพ็ญก็ ถือว่า เป็น สมาชิกของกลุ่มอยู่อีกคนหนึ่งใน กลุ่มอยู่ที่12หรือ13คนนี่แหละนะคะ แม่เพ็ญก็สิเป็นผู้สากว่าหมู่เด้อค่ะ ที่มาเฮ็ดไอ้แปลงยกโต๊ะนะคะ ยกแปลงนี่แม่เพ็ญก็สิเป็นผู้สากว่าหมู่หนึ่งเฮาบ่มีเงินเนาะค่ะเนาะ บ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบ ต้องใส่เงินใส่งบประมาณนะคะ นี่รอบนี้ทางมูลนิธิก็สนับสนุนมานะคะแม่เพ็ญก็ได้มาสานต่อเนาะค่ะ มาสานต่อให้ เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ด้วยสายตาเห็นได้ด้วยการลงมือทำเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณมากมายมหาศาลในความกรุณาแก่เกษตรกรจังแม่เพ็ญเนาะค่ะ เกษตรกรจนๆบ้านนอกบ้านนอกนะคะ ที่บืน เฮ็ดมาหลายปีนะคะแม่เพ็ญเฮ็ดมาหลายปีแต่บ่ได้ มีทั้งหน่วยงานใดมาสนับสนุนนะคะก็ถือว่าโชคดีที่เฮามีมหาลัยราชภัฏและหน่วยงานมูลนิธิสุทธิรัตน์ยุวิทยาเพิ่นเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนเป็นแรงผลักดันไปอีกต่อหนึ่งนะคะแม่เพ็ญก็จะประสานงานไปให้ได้ดีที่สุดนะคะกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณที่เขามาเบิ่งคลิปให้แม่เพ็ญนะคะ ก็ ขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนจังพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่เพ็ญกับว่ามีหยังนะคะ มีแต่รูปภาพในฟาร์มกิจกรรมในฟาร์มมาให้เพื่อนๆเบิงขอบคุณมากมายพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ